สวัสดีค่ะ นิลยา Law Attraction นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาถึง อี พี ที่หนึ่งนะคะ จากซีรีส์คู่รักห้าแบบคุณเจอแบบไหน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเรามาพูดกันถึงในเรื่องของคู่กรรมนะคะ คู่กรรม ก็คือรักที่มาเพื่อที่จะทำให้เจ็บแล้วก็ปลุกให้ตื่นเหมือนกันนะ เอ่อ เรามาทบทวนนะคะ มีคู่รักห้าแบบอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง คู่กรรม สอง คู่ดึงดูด สาม คู่เสริมพลัง สี่ Twin Flame ห้า Quantum Match นะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าคู่รักแบบที่หนึ่งคู่กรรมเนี่ย คืออะไร นะคะ คุณเคยรักใครสักคนไหมที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เจ็บมีแต่ความเจ็บนะคะ แต่คุณก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็ยังวนเวียนซ้ำอยู่ที่เดิมนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำร้ายคุณชัดๆก็ได้นะ หรือแม้แต่ทำร้ายก็ตาม บางทีก็ทำร้ายกัน นะคะ ด้วยกายวาจาใจก็แล้วแต่นะคะ แต่การอยู่กับเขาเนี่ย มันทำให้คุณน่ะ หายไปจากความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หมดความรักแล้วก็ความศรัทธาในตัวเอง อันนี้ ก็จะเรียกว่าคู่กรรม นะคะ ลักษณะของคู่กรรมเนี่ย หนึ่งจะสังเกตได้ว่าเจอกันเร็วแรงแล้วก็ดึงดูดสูงนะคะ รู้สึกเหมือนกับเคยเจอกันมาก่อนอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีความรู้สึกเข้มข้นมากๆเลยตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ดึงดูดกันมากๆแบบเหมือนกับ โอตกหลุมรัก มากๆเลยนะคะ แต่พอคบกันไปก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือมีเรื่องที่ต้องให้อดทนซ้ำๆนะคะ ทนกับอะไรบ้างนะคะ ทนกับ การที่เขาทำให้เราเจ็บปวดทั้งกายวาจาใจความเจ้าชู้นะคะ การเบียดเบียนต่างๆในฝ่ายของเราก็จะเป็นยังไงหรือฝ่ายของเขาก็ตามนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการยอม นะคะยอมเพื่อให้เขาอยู่ยอมให้เขาทำร้าย รู้ว่าตัวเองเสียใจแต่ก็ยอมนั่นเอง ลักษณะที่สามนะคะเขามักจะมีพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผิดในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะเช่นอะไร เขาหายไป นะคะแต่เขาแต่คุณกลับเป็นฝ่ายขอโทษกลายเป็นว่าคุณเป็นคนผิดซะงั้นนะคะ คุณไม่พอใจแต่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณนะไม่มีเหตุผลหรือว่าคุณขี้บ่นอะไรก็ตามนะคะ แล้วสี่ความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะแบบวนลูปด้วยนะอ่าวนลูปก็คือไปไปกลับกลับไปไปมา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 หายหายมีการตั้งใจที่จะเลิกกันหลายครั้งละ แต่ก็กลับมาหากันอีกเสมอเลยนะคะอีกฝ่ายจะต้องดึงกลับมานะคะอีกฝ่ายอยากคือพยายามที่จะ move on พยายามที่จะถอยละแต่อีกฝ่ายก็พยายามดึงกลับมาอยู่ที่เดิมนั่นเอง ห้านะคะก็คือ คุณเปลี่ยนตัวเองแล้วนะคะแต่เขาอาจจะไม่เคยเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะคุณพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนรูปลักษณ์บุคลิกไลฟ์สไตล์เพื่ออะไรนะคะเพื่อทำให้เขารักคุณมากขึ้นแต่เขากลับทำทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะนี่ก็คือเหมือนเป็น อ่า สัจกรรมซึ่งกันและกันนะ ทีนี้เนี่ย มันก็มีตัวอย่างเหมือนกันนะคะก็มี เคสบางเคสเข้ามานะคะ เช่น บางคนเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะนะ เขาอาจจะไม่เคยเรียกคุณว่าแฟน เขาคุยกับคนอื่นแต่ก็กลับมาหาคุณเวลาที่เขามีทุกข์ นะคะเหมือนกับว่า คุณน่ะเป็นที่พักพิงทางใจของเขา คุณหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกคุณจริงๆแต่มันก็เหมือนกับว่าไม่ถึงวันนั้นสักทีอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ บางเคสเจอแบบนี้นะคะบางเคสจะเป็นแบบ ความรักระยะไกลที่ไม่มีอนาคตนะคะเป็นยังไง อ่าอยู่ไกลกันนะคะเขาบอกว่าเขารักคุณแต่ก็ไม่เคยมาหาเลย นะคะหรือว่าแบบมานานๆครั้งนะคะเราก็อาจจะหายไป เขาเหมือนมีข้อจำกัดมากมายอะนะคะแล้วก็ขอให้คุณเข้าใจเขาตลอดข้อจำกัดก็อะไร เออมีเรื่องการงานการเงินนะคะหรือว่าเรื่องสังคมอะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนเดียวที่พยายามนะคะเป็นคนเดียวที่พยายามทุ่มเทนั่นเอง แล้วก็มีบางเคสนะคะที่เข้ามา ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือความสัมพันธ์ที่เขาอะ ทำร้ายนะคะแต่คุณก็ไม่ไปไม่ไปไหนสักทีเช่นเขามีคนอื่นคุณก็ให้อภัยเขาดูถูกคุณ คุณก็โทษว่าตัวเองไม่ดีพอ จนคุณไม่เหลือพลังชีวิตของตัวเองนั่นเอง ทีนี้มาดูนะคะใน วิธีการจัดการเมื่อรู้ว่าเจอคู่กรรมทำยังไงนะคะ วิธีการจัดการ หนึ่งเนี่ย ต้องหยุดมองว่าเขาเป็นของคุณนะคะ เขาไม่ใช่เป็นของขวัญสำหรับคุณแต่เขาอาจจะคือกระจกเงาของคุณก็ได้นะคะกระจกเงาก็คือเหมือนกับว่า บอกให้รู้ว่าเรายัง พร่องเรื่องอะไร นะคะเรายังเป็นคนที่ ไม่ balance ไม่สมดุลในเรื่องของการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันหรือเปล่า นะคะหรือว่าเรามีบาดแผลในใจบางอย่าง นะคะ สอง ถามคำถามนี้ซ้ำๆกับตัวเองนะคะ ว่าฉันกำลังรักหรือว่ากลัวการอยู่คนเดียว วิธีการจัดการนะคะเมื่อเจอคู่กรรมเนี่ยถามว่าตอนนี้ฉันรักเขาหรือว่ากลัวว่าจะต้องอยู่คนเดียวกันแน่ ใช่ไหมคะ สามเนี่ย จัดการโดยการเขียนจดหมายถึงเขาอาจจะไม่ต้องส่งนะคะ ไม่ต้องส่ง แต่บอกว่าฉันขอคืนพลังชีวิตของฉันณตอนนี้ แล้วก็เผาหรือฉีกทิ้งเพื่อประกาศการจบบทเรียน นะคะคุณจะรู้สึกถึงว่าเออมันเบาขึ้นอย่างประหลาด ข้อที่สี่ทำยังไงนะคะวิธีการจัดการสร้าง self worth นะคะการที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะผ่านการดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ ต้องสร้างพื้นที่ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ บอกกับตัวเองเสมอว่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องร้องไห้เพื่อที่จะให้ใครอยู่ ฉันปล่อยเขาด้วยความรักแล้วก็ต้อนรับรักแท้ที่ฉันเลือกได้ นะคะ วิธีการจัดการวิธีที่ห้านะคะเรียกว่า ตัดการรอ การเฝ้ามองแล้วก็การเผื่อใจ เพราะทุกครั้งที่คุณรอเนี่ย คุณก็จะบอกกับจักรวาลว่าคุณยังยอมอยู่นั่นเองแล้วคุณก็จะอยู่ตรงนั้นไปตลอด นี้มาดูกันนะคะเรามี checklist ด้วยนะ checklist ว่า คุณกำลังอยู่กับคู่กรรมหรือเปล่านะคะให้ตอบคำถามต่อไปนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคุณเคยร้องไห้กับเขามากกว่าหัวเราะ ใช่หรือไม่ นะคะ อ่ะติ๊กนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่สองนะคะ คุณรู้สึกว่า ต้องพิสูจน์คุณค่าตลอดเวลาไหม พิสูจน์คุณค่าตัวเองว่าฉันดีพอไหมนะคะตลอดเวลาไหม ข้อที่สามนะคะ คุณเคยยกเลิกตัวตนเพื่อที่จะให้เขาอยู่ไหม นะคะ ยกเลิกความเป็นตัวของตัวเองอะ แทนที่จะแบบ เออ ฉันอยากที่จะ ใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ อยากที่จะไปเที่ยวแบบนี้แต่ก็ยกเลิก กลายเป็นว่า ต้อง อ่าอยู่กับที่นะคะหรือเหมือนอยู่ในกรงขังเนี่ย เพราะเขาขอร้องเพื่อให้เขาอยู่นะคะ อ่า สามนะคะคุณเคยยกเลิกตัวเองเพื่อให้เขาอยู่ไหม ข้อที่สี่นะ ความสัมพันธ์เนี้ยวนลูปกลับไปกลับมามามาหายหายเนี่ยเกินสองรอบไหม นะคะเกินสองรอบไหม ข้อที่ห้าคุณต้องถามคนอื่นเสมอไหมว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ควรอยู่หรือควรไป นะคะคอยถามคำถามเนี้ย ซ้ำๆหรือเอาไป อขอคำปรึกษาจากคนอื่นเสมอไหมนะคะ ข้อที่หกนะ คุณไม่กล้า จินตนาการชีวิตที่ไม่มีเขาไหมคะ อืมถ้าไม่มีเขาเนี่ยจะเป็นยังไงคุณไม่กล้าคิดเลย ข้อที่เจ็ดคุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ มากกว่าการที่จะอยู่กับเขาต่อไปไหม กลัวไหมนะคะใช่ไหม ทีนี้ถ้าตอบใช่เกินสี่ข้อขึ้นไป คุณอาจอยู่กับคู่กรรม นะคะ อ่า คุณอาจอยู่กับคู่กรรมที่ อาจจะจบบทเรียนแล้วก็ได้ แต่คุณยังไม่ยอมจบเองหรือเปล่า คุณไม่ยอม ถอยออกไปเองหรือไม่นะคะ ทีนี้เนี่ย ก็จะมีในเรื่องของ ข้อคิดนะคะว่าอย่ากลัวที่จะเสียคนที่ไม่ใช่ แต่จงกลัวที่จะเสีย ตัวของคุณเองไปเรื่อยๆมากกว่า นะคะ อืมและถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนรักที่เจ็บ เป็นรักที่คุณสร้างขึ้นอย่างมีพลังนะ คุณสามารถที่จะ เรามีคอร์สนะคะปลด ล็อกความรักทรมานสู่รักแท้ที่คุณคู่ควร นะคะเพื่อคืนพลังทั้งหมดกลับสู่คุณ แล้วก็สร้างสนามพลังใหม่ที่จะดึงดูด ควอนตัมแมทช์นะคะ รักที่ คุณเป็นผู้เลือกได้ด้วยตัวเองนั่นเอง คุณสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะถ้าคุณสนใจหรือว่าอยากที่จะปลดล็อกในเรื่องของความทุกข์ทรมานนะคะจากเรื่องของคู่กรรมนะคะการที่จะ ได้หลุดพ้นนะคะจากคู่กรรม ซึ่งคุณไม่เคยที่จะหลุดพ้นได้สักทีนั่นเอง ก็อย่าลืม ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามในวันนี้นะคะการ subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ลองคอมเมนต์มานะคะว่าคุณเจอแบบที่หนึ่งไหมหรือว่าคุณเจอใครคนที่รู้จักเขากำลังเผชิญนะคะอยู่กับ คู่รักแบบที่หนึ่งคู่กรรมนี้บ้างนะแชร์ให้เขาฟังนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลย